มันฮ้อนจังซี่วะ
แม่ เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่ลูกหลา
ไปนั่งพักไป เดี๋ยวหล้าสิเฮ็ดเอง
ไป ไป ไป
ไปเด้อ
โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
อุ้ย สล็อตแตก ถ้ากูรวย วันนี้เราเอาตังค์ไปซื้อยากันดีกว่าวะ
จัดไปเพื่อน
เออ
อ่ะ ตังค์ของมึง
มันโสภา
รวยแล้วเว้ย รวยแล้วเว้ย
จัดไป นี่ไง อุ้ย บุหรี่กูตกเบิด
ยา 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 ยาอยู่ไหนยา
ไป เล่นยาเว้ย ใส่ปาก ใส่ปากกินซะบ่ ไป
อุ้ย อุ้ย ยากู ยา
ไอ้นี่มันทรงดีว่ะ เราชวนมันไปสูบยาดีบ่
จัดไปเพื่อน ไป
ขยันจัง ไปสูบยากับเราไหม
กูบ่มักเด้อ ของเสียๆ อย่างงี้ หนีไปให้ไกลกู ไป เหนื่อยแท้วะ โอ้ย
อ้าว ให้รางวัล
ครับ
ครับ
แม่ มื้อนี้หล้าหามาได้แค่นี้แหละเด้อ
เออ บ่เป็นหยังดอก ส่ำนี้ก็เก่งแล้วล่ะ ไปไปไป ไปหากินข้าวกินปลา เอ้ย กินข้าวกินข้าว เอากินให้มันหลายๆ ต่อกินเด้อ แซ่บบ่
แซ่บแม่
เป็นจั่งใดแหน่ลูกหล่า ไปเฮ็ดงานมา เมื่อยอยู่บ่
เมื่อยแม่ แต่ก็พอจะได้ตังค์มา
เออเออ ดีแล้วล่ะ ฟ้าวกิน ฟ้าวกิน
เฮ้ย เฮ้ย เอ็งไปไหนวะ
ไปนี่อะพี่
เอ็งว่างไหม
บ่
เอ็งช่วยพวกเขายกหน่อยดิ
ได้พี่ ยกไปทางไหนอะ
ยกไปบ้านข้า
ไป
ไป เอ็งจะไปไหนวะ
ไปเฮ็ดงานพี่
ทำงาน
สบายนะเว้ย
ทำไมเอ็งขยันจัง
ผมมารับจ้างไปทั่วนี่แหละ
ทำไมเอ็งขยันจัง เฮ้ยหนุ่ม มาพักก่อนเฮ้ย มันร้อนแบบนี้มากินน้ำเย็นๆ
เฮ้ย มันจะดีบ่พี่
ลองดูก่อน
นี่ เอายานี่ไปกินไหม
ยาอะไร
มันจะทำให้หายเหนื่อย
ใช่ไหมพี่
แรงเราจะดีกว่าเดิม
มันจะดีเหรอ
ของดีด้วย
ของดีด้วย
ต้องลอง
แกเอาไปก่อนหนึ่งเม็ด ถ้ามันดีจริง ค่อยกลับมาซื้อใหม่
ครับพี่
ไป โชคดี
มันจะมีแรงเหมือนที่พี่เขาบอกไหมวะ ไหน ลองสักหน่อยดิ เฮ้อ สดชื่น โอ้ย มันคือเมื่อยแท้วะ ต้องไปขอยาพี่เขาอีกแล้วนี่ เมื่อยคักมื้อนี้ พี่ พี่ มียาให้ผมลองอีกไหมพี่
มีเว้ย แต่ถ้าอยากได้ก็ต้องเอาตังค์มาแลกเว้ย
อ้าว ไหนพี่ว่าให้ผมฟรีอะ
ของฟรีมันมีแค่ครั้งเดียว
โหพี่ ได้ได้ รอผมก่อนนะ
อยากได้ก็ไปเอาตังค์มาแลก
ได้ครับ แม่ แม่ หล้าขอตังค์แหน่
แม่บ่มีดอกลูกหลา
บ่ หล้าสิเอา
แม่บ่มี
ตังค์อยู่ไหน
โอ้ย ลูกคือเฮ็ดแม่แท้
ตังค์อยู่ไหนแม่
แม่บ่มี
บ่
แม่จะเอาเงินมาจากไสให้หล้า
ตังค์อยู่ไหนแม่
บ่มี
ไหน
โอ้ย ลูกเอา
นี่ไง กูได้ตังค์แล้ว
โอ้ย ลูกอย่าเอาเงินของแม่ไป
อย่ามายุ่ง
โอ้ย อ้าว ลูกหลา คือเฮ็ดโตจังซี่ เมือบ้านเฮาเถาะ
อย่ามายุ่งกับหล้าเด้อ แม่ให้แต่หล้าเฮ็ดแต่งาน อย่ามายุ่งกับหล้าเด้อ
เฮ็ดโตจังซี่มันบ่ดี
ออกไป แม่กลับบ้านแม่ไป ไป
เฮ้ย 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 โอ้ย ลูก
ไม่เป็นไรไหม
โอ้ย แม่เจ็บ
วิ่งหนีดีกว่า
ไป หนี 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 โอ้ย ลูก ซอยแม่แหน่ ไผก็ได้ ซอยแม่แหน่
แม่ แม่ มื้อนี้ได้หยังกินข้าว แม่ โอ้ยเนาะ มีหยังกินเลย เอ้า แม่กูคือมานอนจังซี่วะ แม่ แม่ เฮ้ย แม่กูไปไหนวะ ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยแม่ผมด้วย
ความตายนี่ มันฆ่าเฮาได้แค่ครั้งเดียวเองเด้
แม่
แต่ความฮักนี่ มันฆ่าเฮาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 จนกว่าเฮาสิตายพุ้นเด้อ้าย
ผิดไปแล้วแม่ หล้าสิกลับตัวกลับใจแล้วแม่ หล้าสิเป็นคนดี หล้าผิดไปแล้ว หล้าขอโทษ แม่
ยาเสพติดคือมารร้าย บ่อนทำลายสังคมไทย หากคุณรักครอบครัวของคุณ อย่ามัวเมายาเสพติด เลิกสูบ เลิกเสพในวันนี้ เพื่ออนาคตที่ดีในวันข้างหน้านะคะ
กดสีแดงนะหนู